ราคาดูใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ ผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท นี่คืออุปกรณ์ Multitool จากแบรนด์ Nextool นะครับ ก็จะเป็นคีมพับหรือว่ากรรไกรพับขนาดเล็ก ชื่อรุ่นเขาคือ Nextool Mini Sailor Pliers Lite นะครับ สีดำ ตัวไม่ light เนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เขาน่าจะมีหลายสีให้เลือก แต่ตัวนี้มีสีดำให้เลือกนะครับ ชื่อโมเดลคือ เอ็น อี สองศูนย์สามหนึ่งสี่ บี Bravo นะครับ ขนาดเมื่อปิดอยู่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดแปด มิลลิเมตร คูณ ยี่สิบห้าจุดสาม มิล คูณ สิบสามจุดสอง มิล วัสดุที่ใช้ผลิตเป็นสแตนเลส สี่สองศูนย์ เจ ทู นะครับ สี่ยี่สิบ เจ ทู แล้วก็ ห้าศูนย์สองห้าสอง นะครับ เป็นวัสดุโลหะ ประเภทสแตนเลสกับคาร์บอนอะไรพวกนี้นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า กรัม หรือสาม บวกลบสาม กรัม ก็คืออาจจะ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ นะครับ หรือว่า under ไป หกสิบสอง อะไรพวกนี้นะครับ ตามนี้ Make in หยางเจียงนะครับ กวางตุ้ง มณฑลกวางตุ้ง ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นผู้ชมท่านหนึ่งนะคุณแอชก็ซื้อมาใช้ เขาก็เลยส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ในนี้จะมีคำแนะนำในการกางและเก็บกรรไกรซึ่งก็จะต้องระวัง แล้วก็จะมีภาพนะครับ ประกอบพร้อมกับคำอธิบายด้วยนะครับ ว่ากางแบบไหนเก็บแบบไหน สารดูดความชื้น และแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็คือตัวอุปกรณ์มาในลักษณะเป็นคีมพับที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่เลยเล็กๆนะครับ โดยขนาดของเขาจะพอๆกับ Olight อ่า Otacle พี วัน กับ พี วัน เอส นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ในสเปคบอกว่าบวกลบจาก หกสิบเจ็ด นะครับ บวกลบ สาม กรัม อ่ะ ลองดูนะครับ มีค่า error ด้วย หกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง หกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ ถ้าบวกไปอีก สองถึงสาม กรัม ก็ไม่ได้มีปัญหา ส่วนความยาวของ อ่า อุปกรณ์นะครับ เมื่อพับเก็บก็ สองจุดแปด นิ้วนะครับ หรือ เจ็ด เซนติเมตรโดยประมาณ น้ำหนักขนาดเนี่ยผมถือว่ามันเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะพกสะดวกนะครับ กับการห้อยกุญแจบ้านกุญแจรถหรือว่าใส่ในกระป๋องเครื่องมือนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดูในมือผมเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าคีมเขาเนี่ยนะครับ หรือว่าตัวอุปกรณ์เวลาพับเก็บแล้วเนี่ยตัวแค่นี้เองนะครับ ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ ส่วนตัววัสดุที่ใช้ผลิตด้ามสีดำตรงนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นการทำอโนไดซ์สีดำมา ซึ่ง Nextool เองเนี่ยน่าจะเป็น Subdivision หนึ่งของ Nextorch นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตไฟฉายคุณภาพสูงจากประเทศจีน ตัวของอุปกรณ์จะมีห่วง Split Ring หรือว่าห่วงแยกนะครับ ห้อยมาตรงนี้ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะห้อยกับเชือกห้อยคอนะครับ หรือว่าจะห้อยพวงกุญแจรถกุญแจบ้านตาม ติดตามไปด้วยนะครับ พกไปได้ทุกที่เลย แล้วก็ตัวด้ามเองก็จะมีลายเป็นกราฟิกแบบนี้เจาะรูนะครับ ส่วนการใช้งานอุปกรณ์จะมีด้วยกันก็คือบริเวณด้านนอก ฝั่งซ้ายและขวาแล้วก็ด้านใน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับที่มีมาให้นะครับ มาดูกันก่อนนะ ตรงริมด้านนี้นะครับ ฝั่งที่ไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ Nextool นะครับ ถ้าลองดึงออกมาเราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับ เราก็หยิบ ยกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกรรไกรนะ ซึ่งจะมีขนาดค่อนข้างสมเหตุสมผลกับขนาดตัวมันแล้วนะครับ เนี่ยพอกางออกมาเสร็จแล้วก็ ดันขากรรไกรออกด้านนี้นะครับ เราจะเจอกับตัวกรรไกรที่มีสปริงโหลดนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถจะใช้นิ้วกด ด้านนี้ลงไปก็ได้นะครับ แบบนี้หรือจะเป็นการพลิกกรรไกรนะครับหงายขึ้นแล้วกดแบบนี้ก็ยังได้ด้วยนะครับ สามารถจะใช้แงบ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 ได้นะครับ ก็จะเป็นกรรไกรที่ใช้เล็มขนจมูกได้ ตัดนั่นนู่นนี่ที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จะมี คิว อาร์ code กับ Push ด้วย เวลาเก็บก็แค่ดันอ้าออกอย่างนี้ ตรงนี้จะเห็นว่ามีสปริงนะครับ คอยดันตัวขากรรไกรให้อ้าออก ซึ่งคนถนัดขวาก็ใช้ได้นะครับ พับความลงซ้ายก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ การเก็บก็เพียงแต่ ดันขากรรไกร ให้กลับแบบนี้ แล้วจากนั้นก็ดันตัวขาให้อ้าออกในลักษณะนี้ คำเตือนคืออย่าจับตรงนี้แล้วกดนะครับ บาดแน่นอน ก็ให้จับบริเวณตรงนี้แล้วค่อยๆดันลงไป ปิด แค่นี้นะครับ เก็บกลับก็ประมาณนี้ สังเกตดูว่ามันจะพับไม่สนิทเนาะ นี่นะครับก็เรียบร้อย ด้านนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้ก็คือบริเวณสันฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น glow in the dark หรือว่า จี ไอ ดี ที นะครับ อ่า จี ไอ ที ดี โทษที เป็น แถบพลาสติกเรืองแสงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เนี่ยจะเห็นละเขียวๆนิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะชาร์จนะครับด้วย ยู วี light นะครับ แสง ยู วี ให้ดูว่ามันสว่างเวอร์วังขนาดไหน ฝั่งตรงข้ามกันกับเจ้ากรรไกรตรงนี้ที่เราดึงออกมาตะกี้ให้ดูนะครับ คลิกมานะครับ ฝั่งที่อยู่ด้านเดียวกันกับเจ้าโลโก้ Nextool ตรงนี้ จะมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้อีก อย่างเช่นอะไรบ้าง ยกขึ้นมา อันนี้จะเป็น flat head หรือว่าหัวแบนนะครับ สามารถจะกาง เก้าสิบ องศา หรือจะกางสุดแบบนี้ก็ได้ ตัวอุปกรณ์ไม่มีล็อกเลยนะครับ ใช้เป็นไขควงปากแบนได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดขวดนะครับ เปิดขวดน้ำอัดลม ขวดโซดา ขวดเบียร์นะครับ เปิดได้นะครับ แค่นี้เลย ถัดมาอีกนะครับ ตรงนี้ จะเป็น Phillips screwdriver นะ หัวแฉกนั่นเองเป็น พี หนึ่ง นะครับ ง้างได้สุดหรือว่า เก้าสิบ ก็ได้ แล้วก็ถัดมานะครับ ข้างๆกับตัว flat head จะเห็นว่า มีเข็มจิ้มซิมมาให้ด้วยนะครับ ก็ยื่นออกมา เราสามารถจะง้างออกมาเพื่อจิ้มซิมโทรศัพท์นะครับ เล็กๆได้เลยนะครับ ซ่อนมาตรงนี้ low profile ดีจัง ข้างนอกก็มีประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้เท่าไหร่แล้วนะครับ ลองดึง ดึงดึงดูก็ไม่มีอะไรละนะ ง้างไม่ได้ ดึงไม่ได้ละ ไม่มีมีด ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่กรรไกรแล้วไขควงเท่านี้เลย คราวนี้เราลองกางคีมข้างในดูนะครับ ข้างในเราจะเจอกับขาคีมนะครับ ที่มีสปริงคอยดัน สปริงโหลด อ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สามารถที่จะบีบคีมเพื่อล็อก แล้วก็หนีบอะไรต่างๆได้ ส่วนหัวคีมเป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ ตัดป้านๆ แล้วก็จะมีฟันละเอียดอยู่ส่วนหน้า ฟันหยาบอยู่ส่วนใน ทำให้ล็อกได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบีบหรือว่าหนีบอะไรที่ต้องการจะความแน่น อย่างเช่น เราแคมปิ้งแล้วมันร้อนนะครับ เราไม่อยากจะจับหูหม้อหรือหูแก้วก็หนีบแล้วยกได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้ทำงานคราฟต์ต่างๆ ซ่อมแซมของอะไรก็ตามนะครับ ด้านในยังมีส่วนที่ใช้ตัดลวดได้ด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็น plier นะครับ ที่เป็นแบบ wire cutter ตัวตัดลวดนั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับข้างใน โดยรวมก็จะประมาณนี้เจ้าตัวนี้ก็เท่าที่ดูก็คือไม่มีมีดนะครับ ไม่มีมีดมาให้ ขนาดตัวเขาก็จะใกล้เคียงกับเจ้า O-Tackle พี วัน นะครับ คล้ายกันเลยนะเวลาพับเนี่ย แต่ Nextool เขาจะไม่มีมีดนะครับ นี่ไซส์ใกล้เคียงกันมากนะครับ เหมือนจะเลียนแบบกันเลยนะ ดีไซน์ด้ามไม่เหมือนกันเฉยๆนะ แต่ O-Tackle เนี่ย อันนี้เป็น พี วัน เอส นะครับ อันนี้ของผมเองเนาะ เป็นกรรไกรนะครับ ไม่มีคีม ส่วนความหนาคล้ายๆกันนะครับ รู้สึกว่า Olight จะหนากว่า เพราะ Olight มีตะไบ มีมีด มีที่เปิดกระป๋องอะไร แต่ตัวนี้เครื่องมือเขาน้อยกว่า แต่เขาเบากว่านะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่คือ Nextool Sailor Sailor คือแบบเหมือน Sailor Moon น่ะเนาะนะครับ Sailor คือนักนักล่องเรือนะครับ Mini Sailor Pliers Lite นะครับ เป็น Sailor ตัว Light นะครับ ตัวเบานะ โอเคครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Next Torch นะครับ Nextool แล้วก็ Multi Tool แล้วก็ Sharp นะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.